สวัสดีค่ะ วันนี้ลินลินจะพามาดูตารางงานนะคะ สองอาทิตย์ในเดือนนี้นะคะ ตารางงานลินเต็มเลยนะคะ นี่ เช้าบ่าย กลางคืนนะคะ ยาวลงมาเลยนะคะ สองอาทิตย์ เช้าสายบ่ายกลางคืน ลิน ลิน ลินนะคะ อันนี้คือรายการวันหยุดนะคะ วันหยุดภายในสองอาทิตย์คนอื่นนี้หยุดเห็นไหม คนอื่นหยุดเยอะมาก ของลินลินนี่ ยาวลงมาเลยนะคะทำงานทำงาน เอ๊ะ ได้หยุดแค่วันเดียวนะคะ ภายในสองอาทิตย์ สองอาทิตย์หยุดวันเดียว นอกนั้นเห็นไหมกะกลางคืน กะบ่าย กะเช้านะคะ ขยันอะไรเบอร์นี้ก็ไม่รู้นะคะ ลินลิน <laughs> เฮ็ดงานเป็นตะลุ่ยคักนะ มีแค่สองอาทิตย์นะคะ ยาวมาเลยนะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหก ลิน ลินเช้า ลินบ่าย ลินกลางคืนนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย